สวัสดีครับผมอาร์มจากบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค สำหรับคลิปนี้อาร์มจะมีด้ามพ่นยาของทางแบรนด์Nagata ซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยผมมีมาแนะนำด้วยกันอยู่สามรุ่นหัวฉีดตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสามรูเรียงตัวนี้คือห้ารูเรียงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาดห้ารูเรียงเหมือนกันถามว่าหัวฉีดแบบนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้สำหรับงานประเภทไหนยังไงแล้วมันสามารถใช้กับเครื่องอะไรได้บ้างนะครับอย่างทั้งหมดทั้งสามรุ่นนะครับทั้งสามรูเรียงแล้วก็ห้ารูเรียงมันจะเอาไว้ใช้กับพวกเครื่องพ่นยาสะพายหลังหรือว่าคุณจะเป็นเครื่องพ่นยาแบบปั๊มพ่นยาสามสูบทั่วๆไปตามท้องตลาดหรือว่าจะเป็นแบบของเกรดญี่ปุ่นเลยสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยแล้วถามว่าข้อดีของด้ามพ่นยาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีดียังไงบ้างนะครับจุดเด่นเลยที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือด้ามพ่นยาพวกสามรูเรียงหรือว่าห้ารูเรียงของNagataเองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีวางขายในท้องตลาดทั่วๆไปค่อนข้างเยอะแยะมากมายมีทั้งของถูกของระดับกลางๆหรือว่าของญี่ปุ่นแบบนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอสำหรับการพ่นยาของNagataหัวฉีดพวกนี้ครับลักษณะการที่เวลาเราฉีดมันจะพุ่งตรงเข้าไปที่ต้นพืชได้เลยถามว่ามันดียังไงมันดีตรงที่ว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าลูกค้าเป็นลูกค้านาข้าวถามว่าบางทีการที่เราฉีดยาแบบด้ามพุ่งที่มันพุ่งไปแหลมๆตรงๆอย่างเงี้ยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้มันจะส่งเสริมทำให้สารเคมีของเราที่เราไปฉีดพ่นกำจัดพวกแมลงหรือว่ากำจัดโรคพวกนี้มันจะมีผลดีไหมก็ต้องบอกว่าตัวนี้มีการใช้งานที่ดีและส่งเสริมในเรื่องของพวกสารเคมีที่เราจะไปกำจัดแมลงหรือกำจัดโรคพืชได้ดีกว่าเพราะว่าหัวฉีดของเขาหัวฉีดเขาจะพุ่งงมลงไปเลยสามารถถ้าอย่างในนาข้าวเนี่ยถามว่าพวกเพลี้ยกระโดดพวกนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ใต้โคลนเวลาที่มันได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือเวลาที่มันจะเข้ามาทำลายพืชผักของเรานะครับหรือทำลายข้าวหรืออย่างเช่นหนอนกอพวกนี้มันอยู่ที่กอเวลาที่เราใช้ฉีดหัวฉีดตรงๆฉีดอะน้ำยามันก็ร่วงลงมาถามบางทีโดนมั่งไม่โดนมั่งมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยยาตัวนั้นนะฉีดไม่ได้คุณภาพไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นของNagataไม่ว่าจะเป็นสามรูเรียงหรือห้ารูเรียงมันจะฉีดพุ่งเข้าไปที่ต้นพืชด้านล่างแทรกซึมเข้าไปได้ดีละอองของมันมันค่อนข้างที่จะละเอียดฝอยได้ดีกว่าดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราฉีดแล้วมันจะทำให้ส่งเสริมประสิทธิภาพยาของเราอะทำงานได้ดีกว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้กับพืชผักทั่วๆไปได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะนาข้าวอย่างเดียวได้ทุกแบบเลยแล้วประสิทธิภาพในการฉีดพุ่งอ่ะมันดีกว่าชัดเจนเลยนะครับแล้วมันจะออกละเอียดฟุ้งฝอยได้ค่อนข้างเยอะกว่าอย่างตัวสามรูเรียงบางท่านก็อาจจะใช้ในการต่อด้ามแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่กับพวกสายพ่นยาเครื่องพ่นยาสะพายหลังหรือว่าปั๊มพ่นยาสามสูบพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยถามว่าอย่างพวกห้ารูเรียงเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่สองขนาดขนาดแรกเนี่ยมันจะเป็นระยะความกว้างของช่องแต่ละช่องของทั้งสี่รูเนี่ยนะครับความกว้างมันจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่เซนเพื่อเอาไว้บางท่านที่อาจจะไปติดรถไถ ติดปลายรถไถหรือว่าจะเอาไปฉีดพ่นที่ต้องการแบบหน้ากว้างๆก็อาจจะใช้เป็นตัวใส่นี้ก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวห้ารูเรียงเหมือนกันแต่ระยะความห่างของแต่ละช่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามสิบสามเซนแล้วแต่เผื่อบางท่านที่ต้องการที่จะให้มันหน้ากินหน้ากว้างได้เยอะนะครับหรือว่าต้องการฉีดให้มันได้หน้ากว้างเยอะก็จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไปติดตามรถไถอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านอาจจะระยะของตัวช่องของร่องของแต่ละท่านนะครับอาจจะประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะไป adapt ได้หรือลูกค้าบางท่านก็จะไปใส่เรือที่ไว้ฉีดพ่นยานะครับแล้วก็จับตั้งเงี้ยมันก็จะฟุ้งกระจายสำหรับตัวก้านพ่นยาของนากาตะทั้งสามรุ่นนี้นะครับลูกค้าก็อาจจะต่อด้ามเป็นด้ามของนากาตะเหมือนกันเกลียวมันจะสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะครับถ้าสำหรับตัวห้ารูเรียงทั้งสองรุ่นนะครับผมจะแนะนำให้ใส่เป็นด้ามของนากาตะตัวนี้มันจะมีกระบอกลำกล้องที่ค่อนข้างแข็งแรงกว่าตัวด้ามสีส้มด้ามสีส้มเนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่กับพวกเครื่องพ่นยาสะพายหลังมากกว่าแล้วก็ใส่กับพวกสามรูเรียงหรือว่าจะเป็นสองรูหรือหนึ่งรูของทางแบรนด์นากาตะก็ได้ก็จะเหมาะกับพวกนี้มากกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำลูกค้าคือควรที่จะใส่กรองน้ำยาก่อนที่จะออกไปที่หัวฉีดเพราะว่าบางทีน้ำที่เราใช้หรือว่าน้ำยาสารเคมีที่เราเอามาใช้เนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกเศษฝุ่นเศษดินหรือน้ำอาจจะไม่สะอาดมันอาจจะทำให้ตันรูหัวฉีดเราอาจจะต้องมานั่งแกะหัวฉีดทำให้เราไม่สะดวกแล้วก็เสียเวลาในการที่จะต้องมาเขี่ยขี้ขยะออกนะครับผมอาจจะแนะนำให้ใส่หัวกรองมากกว่าไม่ว่าคุณจะใช้ตัวห้ารูเรียงหรือว่าตัวสามรูเรียงต่างๆนะครับก็ควรที่จะต้องเลือกนิดนึงแล้วก็อย่างงานของนากาตะเองนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงแล้วก็ใช้สเลดเกรดหนาในการทำแล้วรอยเชื่อมเขาจะมีรอยเชื่อมที่ดีกว่าและค่อนข้างที่จะทนทานกว่าถามว่าทั้งสามรุ่นนี้เนี่ยแรงดันในการใช้งานควรที่จะมีแรงดันที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับตัวด้ามของเขาถ้าอย่างเป็นตัวพวกเครื่องพ่นยาสะพายหลังแรงดันมันเหมาะสมกับตัวหัวฉีดทั้งสามรูเรียงแล้วก็ห้ารูเรียงอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับลูกค้าที่จะไปใช้กับพวกปั๊มสามสูบถ้าท่านไหนที่ใช้สายพ่นถ้าไม่ยาวมากประมาณอย่างลูกค้าผมบางคนก็จะไปใช้สองเมตรสามเมตรหรือห้าเมตรหรือไปติดผ่านรถไถสำหรับท่านที่ใช้สายร้อยเมตรเนี่ยก็ปรับประมาณสี่สิบบาร์พอแต่สำหรับท่านที่ใช้สายที่มันสั้นกว่าหนึ่งร้อยเมตรผมแนะนำว่าไม่ปรับเกินยี่สิบห้าบาร์เพราะเกินกว่านั้นมันอาจจะทำให้ตัวหัวฉีดพ่นยาของนากาตะเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับหลายๆท่านเนี่ยใช้เป็นพวกสี่รูเรียงห้ารูเรียงสามรูเรียงพวกนี้เอาไปใช้กับเครื่องพ่นยาหรือปั๊มพ่นยาสามสูบอะแล้วมันจะเกิดการที่หัวฉีดระเบิดบ้างไม่ทนบ้างอันนั้นอ่ะยิ่งที่ของที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยมันยิ่งระเบิดง่ายเลยควรที่จะต้องปรับ pressure แรงดันบาร์ของเราให้มันเหมาะสมกับก้านพ่นยาของเราด้วยเพราะอย่างของนากาตะเนี่ยของแต่ละรุ่นตัวห้ารูเรียงทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะมีคู่มือเอามาให้ในนี้ว่าควรใช้ปรับแรงดันบาร์เท่าไหร่ยังไงดีถ้าสำหรับตัว สามรูเรียงเนี่ยเขาจะไม่มีคู่มือมาให้เหมือนพวกห้ารูเรียงแต่ถ้าเป็นห้ารูเรียงเนี่ยเขาจะมีบอกมาให้เลยคือเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยสำหรับของแบรนด์Nagataเองเนี่ยมันสามารถเลือกเบอร์หัวฉีดได้ค่อนข้างเยอะมากอย่างเบอร์ที่เขาให้มาเองเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของอาร์มเองเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะละเอียดฟุ้งฝอยได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วสำหรับหัวฉีดของNagataทั้งสามรุ่นนี้เนี่ยผมลองกับเครื่องพ่นยาสะพายหลังแล้วนะครับสามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็พวกปั๊มพ่นยาสามสูบก็สามารถใช้งานได้เลยแต่สำหรับท่านไหนที่ไม่ใช้เครื่องพ่นยาสะพายหลังที่อาจจะไม่ได้ใช้เป็นของญี่ปุ่นอาจจะเป็นใช้ของจีนหรือว่าของไทยอะไรก็ตามนะครับหรือว่าพวกปั๊มสามสูบที่ใช้เป็นสายพ่นยาเกรดถูกๆทั่วไปอาจจะต้องซื้อข้อต่อแปลงเกลียวเพื่อที่จะให้มันใส่กับตัวด้ามพ่นยาได้หรือว่าอาจจะใส่กับสายพ่นยาของท่านได้แต่ท่านไหนที่ใช้สายพ่นยาของแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่แล้วหรือว่าเครื่องพ่นยาสะพายหลังของแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ตัวแปลงเกลียวใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากท่านบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เป็นสายพ่นยาไซส์ขนาดสิบมิลนะครับของแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะต้องใส่ตัวลดเกลียวลงมานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถที่จะโทรมาสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน เก้าเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลยนะครับเราก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่สามรุ่นส่วนลำกล้องผมก็มีให้เลือกด้วยกันอยู่สองแบบนะครับก็ลองเลือกใช้ดูหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนยังไงดีสามารถโทรมาสอบถามกับทาง เก้าเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับอาจจะไม่มั่นใจว่าเครื่องของแต่ละท่านเนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่าก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยในส่วนของสนนราคาแต่ละตัวเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ลองตัดสินใจดูของดีไม่มีคำว่าถูกนะครับของถูกไม่มีคำว่าดีสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ